สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูผลลัพธ์ของการที่เราปลูกต้นกวักมรกตนะคะ กวักมรกตเขียวรวมกับต้นใบเงินด่างริมนอกนะคะ ทุกคนอันนี้คือเราปลูกรวมไว้นะคะ แล้วเขาก็งอกต้นใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ย อันนี้คือต้นใหม่ของเขานะคะ ซึ่งมีสีเขียวอ่อนนั่นเองนะคะ ออกเหลืองนะคะ ออกตองอ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งต้นใบเงินริมนอกนะคะ ก็เป็นต้นใบเงินด่างนะคะ จะเป็นตระกูลของใบเงินนอกนะคะ ซึ่งมีความด่างอยู่ริมใบนะคะ ก็เลยเรียกว่าต้นใบเงินริมนอกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ คือต้นเดิมของเขานะคะสำหรับกวักมรกตเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เวลาขึ้นเขาหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นสีเหลืองอ่อน เป็นสีตองอ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากนะคะคือตัวเองเนี่ยก็ทดลองปลูกนะคะ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่ลองปลูกกวักมรกตกับไม้ด่างดูนะคะ แล้วเขาได้ต้นด่างนะคะ เราก็เลยลองมาปลูกดูนะคะ ก็ ทดลองก็เลยได้ผลประมาณนี้นะคะ ทุกคน สีสันสวยงามนะคะ แต่ว่าต้องรอลุ้นต่อไปว่าเขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะกลายใบเขียวไหมนะคะ อันนี้ก็จะปลูกรวมไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ซึ่งกระถางนี้นะคะ เราก็เอากวักมรกตนะคะ มาปลูกรวมกับต้น ใบเงินด่างริมนอกเนี่ยประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ก็ถึงได้มีหน่องอกขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็ ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะ ว่าเขาโตขึ้นแล้วเขาจะใบจะกลายเป็นแบบไหนนะคะ จะด่างหรือว่าจะเขียวนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าสีสันเขาก็สวยงามทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ก็มาทดลองปลูกกันดูนะคะสำหรับกวักมรกตเนาะที่เป็นต้นเขียวนะคะ เราสามารถเอาไปปลูกรวมกับต้นด่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างชนิดไหนก็ลองดูนะคะ ก็เผื่อว่าเราจะได้ต้นใหม่ที่เป็นแบบใหม่ต้นไม้แบบใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็สีสันก็สวยงามนะคะ ก็เป็นสีออกเหลืองทองนะคะ เขียวตองอ่อนนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกต้นแนวใหม่มาให้เราชมนั่นเองนะคะ สำหรับการดูแลนะคะ ก็ดูแลทั่วไปนะคะ ก็มีรดน้ำ2 วันต่อครั้งนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้รดอะไรนะคะ ก็จะมีรดน้ำซาวข้าวเล็กน้อยนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ มาผสมแล้วก็รดลงไปนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนกันนี่ก็เหมือนกับเราดูแลต้นไม้ทั่วไปค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไรพิเศษมากมายนะคะ เขาก็งอกขึ้นมาสวยงามแบบนี้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็นำกวักมรกตนะคะ ปลูกรวมกับต้นใบเงินนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลทั้งคู่เลยนะคะ ก็ลองทดลองดูก็ได้ผลตามที่เห็นนะคะ ทุกคนก็ลองไปปลูกดูนะคะ อาจจะเป็นพลูด่างหรือว่าอาจจะเป็นไม้ด่างชนิดอื่นก็ได้นะคะ ที่เราสามารถทดลองมาปลูกเนาะอาจจะได้เป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะ เพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็น ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ลองเปลี่ยนลองพลิกแพลงดูนะคะ อาจจะได้มีพันธุ์ต้นไม้ใหม่ๆขึ้นมาเนาะอันนี้ก็มาส่งต่อความสวยงามของกวักมรกตนะคะ ที่มาปลูกรวมกับใบเงินนะคะ ให้ทุกคนได้ชมเท่านี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณการรับชมนะคะ ทุกกำลังใจเลยนะคะ แล้วยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ